เย้
เอ๊ะ ข้าเจ้ามาอยู่ที่นี่ได้จะได้
เกือบแล้ว
ตื่นพอดีเลย
ที่มันที่ใด
แม่แก้วตื่นแล้วเหรอจ๊ะ
ฝันดีนี่ยิ้มเลย
เดี๋ยวบัวเรียกมานะเดี๋ยวบัวเรียกนะเดี๋ยวแป๊บ แว่นแก้ว แว่นแก้วจ๋า
ไม่ตื่น เรียกแล้วเมื่อกี้นี้ไม่ยอมตื่น
ไม่ตื่นเหรอ
อืม
แว่นแก้วสะกิดใช่ไหม
จะกินจะเรียกก่อน
แว่นแก้ว ตื่นได้แล้วจ้ะ แว่นแก้ว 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 แว่นแก้ว
เฮ้ยน่ารำคาญจริงๆด้วยอ่ะ
ทำแบบที่ทำให้ดูเลย
เพิ่งรู้ตัวนะ
ไม่ตื่น
อืม
ทำไง
ใช้จมูก
อืม
ใช้จมูก อืม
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 อืมเห็นไหมเนี่ยตาโปดเลยนะเนี่ย ตื่นเลย อืม หลับยาก ให้ตื่นยาก ต้องซื้อ
อืม
เออ
อืม
อืมใช้จมูก เย้
เอ๊ะ ข้าเจ้ามาอยู่ที่นี่ได้จะได้
เกือบแล้ว
ตื่นพอดีเลย
ที่มันที่ใด
แม่แก้วตื่นแล้วเหรอจ๊ะ
เดี๋ยวก่อนนะนี่ตัวเป็นไผ่ นี่คือที่ใดกันเฮ้ยพี่เจ้าฝนตก เปียกหมดละ
ฝนตกใจจะตก
ไม่เปียกจ้ะเราอยู่ในอาคารจักรพันธ์เพ็ญสิรินะจ๊ะ
โอ้ ไม่ใช่ ที่เราอยู่
ในถ้ำ
ถ้ำนาคา
บึงกาฬนี่เอง
บึงกาฬนี่เอง
ปัจจัยปัจจัยที่นี่คือที่ใดกันฮะ
ไม่ต้องตกใจ
ที่นี่บอกใช่เมืองของข้าเจ้าถ้าตัวเป็นไผ่
ฟังเราก่อนแว่นแก้วแว่นแก้วใจเย็นๆนะใจเย็นๆฟังเราก่อนเรามีชื่อว่าพลายบัวพอดีว่าบัว
บัว
เคยเห็น แว่นแก้วตอนที่มันแว่นแก้วกำลังเล่นน้ำอยู่แล้ว
เฮ้ยนี่
ไม่
แอบดูข้าเจ้านะ
ใช่ เข้าใจผิดแล้วคือบังเอิญผ่านมาเห็นน่ะแล้วก็ชอบแว่นแก้วตั้งแต่วันนั้นแล้วอยากคุยด้วยบัวก็เลยสืบจนรู้ว่าบ้านแว่นแก้วอยู่ที่ไหนก็เลยพาแว่นแก้วมาที่นี่นะจ๊ะ
ตายแล้ว
แต่ว่าไม่ต้องกลัวนะเป็นบัวเป็นคนดีนะไม่ได้จะทำอะไรไม่ดีไม่ร้ายนะ คุยกันก่อนได้ไหม
ไอ้หยังตัว พาข้าเจ้าลากมา ถ้าป่อหูเฮืองตัวตายแน่นอนอันนี้ที่นี่คือที่ใดกันเฮาสองคนกับบ่เคยพอหน้าบ่เคยพูดจากกัน ปล่อยข้าเจ้าไปเถอะหน้าตัวเวลาข้าเจ้ามาข้าเจ้าไม่ได้มีประโยชน์ไอ้หยังดอกปล่อยข้าเจ้าไปเถอะนะพี่นะ
แว่นแก้ว
นะเจ้า
แว่นแก้วใจเย็นๆนะแต่ว่าเรามีอะไรจะบอกว่าเอาแบบนี้ให้แว่นแก้วใจเย็นๆสบายใจหายใจเข้าลึกๆไปรับรางวัลก่อนแล้วค่อยมาคุยกับเราอ่ะ โอ้ทีที่เดินตัวปลิวเลยนะ แล้วรออยู่ตรงนี้นะแว่นแก้ว
เป็นเงินเป็นทองมันบ่ได้ ขอบคุณนะคะ ใจรักนะคะ
พี่ มีเวลาแล้ว
อะไร
ขอบคุณค่ะ
เกี่ยวเลย
อ่ะ โอ้นวลละอองจะเนียมอายไปทำไมหันมาใกล้ๆดูสิจะอายไปไหนกัน บัวเร็วๆนะไม่มีอะไรจะร้องละ ไม่รู้จะร้องอะไรเลย